แบบนีญญ้วันที่12เดือนมกราพุทธศักราช2568เป็นวันที่10ที่ข้าพเจ้าในวิชาวายุขอถวายเสียงสวดสายเทยายผัสศูรย์แพเบลีนและมวล่างๆถวายเป็นพุทธวิชาธรรมบูชาและชังข้าบูชาและอาเจียบูชาแด็ครูบาอาาจรย์ทั้งหลายขอจิตท,ท้องให้พระเจ้า,าจงตั้งมันมีสติระลึกได้มีน่าสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะใน บทสวดอย่างตัวนั้นเลยเธอบทที่หนึง่งชนน์เทวนาสมันตาจักรวาลสูงอัจฉริยันตุเทวตาสัทธมังมนิราชุสุนันตตสักโมกขังสักเกอมีจารุปเปชิริศคาราปเพจันตะวิเขวิมานีที่เปรละเกจกามมีจรุวนะะเขวัขวเเตุหิเขตต กุมาจะยันตุเทาวาชลทะ,ะละวิสเมียขะอันภัปปานาคาจิตทันตาสันติเจยังม่ได้บวาจะสายทวูมีสุนันตุธรรมมาสวัสดิกรารุอย่างพัทันตาธรรมมาสวัสดิกรารุอย่างพัทันตาธรรมมาสวัสดิกรารุอย่างพัทันตาบทที่สองบูชา <c oughs> พระลัตษณ์นาฏย อิมินาสกาลีนะพุทธังอภิภูชยามะยิมินาสกาลีนะธรรมังอภิภูชยามะยิมินาสกาลีนะสังฆังอภิภูชยามะ <c oughs> บทที่สามบทกบพระรันตนตรัยอรหังสัมาสำพุทโตภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตัวภควัตา์ัวธรรมังธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนภควัตตัวสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวด <c oughs> นะมัทสการสิทธิคาถานโมต,ววตัสสะภะวะโตอรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมต,ววตัสสะภะคะวะโตอรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดใจละคะนะปาทะพุทธังสระนังคาจามิธรรมังสระนังคาจามิสังฆังสระนังคาจามิ ตุติยมปีพุทธังสารนังขจามิตุติยมปีธรรมังสารนังขจามิตุติยมปีสังฆังสารนังขจามิตติยมปีพุทธังสารนังขจามิตติยมปีธรรมังสารนังขจามิตติยมปีสังฆังสารนังขจามิบทที่หกบทสวดสดจักกิริยาคาถานาทิเมศสารนังอัญญ์ผู้โธเมศสารนังวะลัง เอตนสจวชนะสุทิเมหนตุสาพพานติเมสารังอัยังธรรมโมเมสารังวะลังอเตนสจวชนสุทิเมหนตุสาพานติเมสารังอันยังสังคูมเสาังวะลังอตนสจวะเนสุทิเมหนตุสาพพาบทที่เจ็ดพุทธานุสติ ทิฏิปิโสภควายละหังสัมมาธิสพุทโววิชัยจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตารูุริสัทธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติสวากาโตภควตาธรรมโมธรรมังสันติติโกอกาลิโกยิ่งปัสิโกโอปนัญิโกปจัตตังเวทิจาวุวินโยหิติบทที่เก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภคกวตัวสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาตี่ทางจตาริปุริสายุกานิอัตถาโพลิสับุคลามเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปะหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลานิโยอนุตรังปุญญาขีตังโลกัสสาติบุตที่ศิรลรัตนะสูตรยานีถภูตานิสัมมาคต ตานิคุมมานิวายานิอัตติกิสะเพวะพูตาจุมาจุมานาพะวันตุอะโทปิสักินกันจิสุปันตุภาสิตังกะสะัสมาหิพูตานิสาเมธะสะเพเนตังกะโรทะมานุสิยาปรชายะีิวาจะตัดโลจัย รันติเยปะลิงตาสมหินีลักขะทัปปะปะมัตตายัากินติวิเทียงอิทังวาหงังวาสุสัจเจสุวายังตระรัตนังปนิตังนะโมสะม,มังอัตถิปทาคเตนะอิทัมปิพุทเถรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจวัสวจิหงตุ ขายังวิลาชังอัปะอมะตังปนิตังยัตถคำคายสักยมุนีมะสัมมาหิโตนาเตนาธรรมีนาสุมาตทิยิมติยิทิป,ปังธรรมีรัตนังปะณิตังเอเตินสัสจารวัส,สุวัตถิหตุ ยมพุทธเสทโปร,ริวันนาจีสุจิสปะิมานตตะลิกันยะมะหสัมาทินาเตนะสาโมนะิชาติอิธมปีธม,มีระตนังปัตังเอเตนะสาวเจวะสุวะิีหงตุเยบุคลาอัาจฉสตังปะสต,ตาจต,ตาลิเอติอเตเอตานะ ยุคานิฮวติเตทัก,กิเนยาสุขะตัสสะสาวกาเยเตสุทินนานิมหะพระลานิอิทัมปิสังคีรตนังปณิตังเยเตนะสัจเจว,วสุวัติโหตุเยยุป,ปะยุตตามะนสะสาทัพหีนะสักกานิโม,มโคตมะสาสะนับหิเต ปติปตาอมะตังวิไหะรัตถามุตานิพพุติงพุะมานายิทัรมปิสังคีรตนะงนัณไนตังเอเตนะสะเจวะสุวัตีหัตุยะทินทะคีโลปัทังวิงสิตโตสิยาจะดุงพักวาเตพิอสัมปะ กรรมปิโยตัปถูปะมังสัพปะยิสังวะทามิโยอริยสัจจานิอเวจัตปัสสติอิธรรมปิสังขีแะตะนังกมนิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติหุตุเยอริยสัจจาจิบิภาวะสันยันติคมพีละปันนีนะสุเทสิตานิ kin japi te honti pu pa mata matta na te at ti yanti i sampi sankhi ratana panitang ite na sacce vasu vatti hontu saha vatsa sama na sampattaya tayan su thamma cha hita phawanti สักกายะติติวิติกิจติตัจจิสีลัพภะตังวาปิจะกบิปมุตโตชะจาภิทานาณนิอภพภูก,กาตุงอิทัมปิสังคีรัตนังเป็นตังอิเตนะสัจเจวัชุวันติโหตุกันจาปิโสก,กัมมังกะโรติปาปังกาย,ยีนาวาจายุติ เจทิสาวาอาภาพสูตัสสะปะพิชะทาสะยะอภพพลาอิทธิปัตสสะอุตตาอิทัมปีสังคีรตนงปณิตังเอเตนาสาเะสะเจวสุวัจิหงตตวะทับปะภุมเพยยะทาปุะตัตคีคิมหะมาสีปัฏฐ มัสสมิคิมเหปะทูปะมังธัมมะวัลังอัติสะยินิพพานาคามิงปะละมังหิตายะอิทัมปิพุทเธราตังปณิตังเอเตนะสะจีวาสุวัติหุนตุวัดโลวัลัญยูวัละทูวัดละหัรูอนุตตะรูธัมมะวัลังอัติสะยิอิทัมปิธทัม พุทธเถระตังปณิธังเอเตนะสะเจวสวัตถิโหตุขีรังบุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติติกาภะวิสัมิงเตขีนะพีชายอวิรุตจิหิฉันทานิพันติทีลายะทายัมปะทีโปอิทัมปิสังคีระตะนังปณิธังเอเตนะสะเจวสวัตถิโหตุ ยานีถากูตาณิสมาคตาณิอุมาณิวายานิวะอันตะลิเสอัตถาตังเทวมนุษย์สะปูชิตังพุทธังนามาพุทธสุวัติโหตุยานีถากูตาณิสมาคตาณิอุมาณิวายานิอันตะลิเสอัตถาตังเทวมนุษย์สะปูชิตังธรรมา นะมัสามิสามะสุวัตทิโหตุยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมมานิวายานิวะอัตตะลิเกอัตตะกตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนะนัมัสสามะสุวัตวทิโหตุบททีสิบเอ็ดเออด่าดิยตไปดิ สัพพโลโควินาสตุสัพพะันตาปวัตสติโตสัพพะเวนมามติกันโตนิพุโตจะตุว,ตวปะปาวะจะพีติโยว,วิวชัชชนตุสัพพ,พโลโควินาสตุมาเตภาวะวันตราโยสุขีทิคายุโกปาวะอภิวัฒนเสีเลสนิจังวุตา,าปชาอินโนจัตตาโรธัมมาวัชชนติอายุวันโสอสุขังปะรัง